ว้า
ตอนเช้าครับ
เอ้า
ข้าวสวยนะ
เหมือนเดิมครับผม
ครับผม
เชฟกวาง
ตามเวลาครับ
เชฟกวางกระทะเหล็ก
อืม
พี่กวางเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฟาดฟาดฟาด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ผมทอดไข่
ไปกันร้อนๆสวัสดีครับผม เอฟ ซี F F เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับผม มานี่เหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้มันนี่พี่
มื้อเช้าครับ วันนี้มื้อเช้า
มันนี่พี่ม่อนเห็นไหมครับ เอ้าพี่กวางดีกว่า โอ้ลืมลืมลืม
วันนี้
มื้อนี้
อ่ะมันนี่ยัง
พริกแกงเนื้อใส่ถั่ว
สวัสดีครับมื้อนี้เชฟกวางสิมาทอดไข่ดาวสู่เบิ่งครับ
โอ้
ไข่ดาวนะพี่กวางนะ
มันก็จะไม่เหมือนกันนะ
ไข่ดาว เฮ้ยไข่ดาวไข่ดาวเขาทำแบบนี้พี่ โอ้
ไม่หมายถึงไข่นี่กระดาวมาเด้
โอ้
เส้นไว้เส้นไว้
โอ้ โอ้โอ้
ไข่บ่ได้คือเขาเรียกมันไข่ดาว
โอ้ ช่วงช่วงนี้อะไรก็เดือดไปหมดนะครับช่วงนี้
อากาศมันร้อนครับ
อากาศมันร้อน นะครับผมพบกันกับบรรยากาศตอนเสาร์ๆเหมือนเดิมนะครับ เฮ็ดกับข้าวสู้กันกินครับอ๋อต่อออกจากฟาร์มกันนี่ครับผม อืมอันนี้ทอดไข่เนาะ วันนี้วันนี้ทำกี่อย่างพี่วันนี้
สองอย่างพอครับ
สองอย่าง
ไม่ ผมวัตถุดิบมีแค่นี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสองอย่าง
รอแต่น้องมาฮอด
เว้ยเร็วมาไว้นี่
เอ้าสวัสดีครับผมโอ้ยมาครับมามาครับ
โอ
เขาเศร้าครั้บเขาเศร้าครับ
โอ้ย
อะไรนะเขาเรียกอะไรพะแนงเนื้อนะครับผัดเผ็ดผัดเผ็ดผัดเผ็ดพะแนงเนื้อ เนื้อวัวครับผม
อะไรอ่ะ
แกงผัดพริกแกง
พริกแกง
พัดพริกแกงนะครับผมอู้ฟาดว่าซื้อรถน้ำหนักคือสิ
ครับผม
คือว่าอะไรครับผมก็พอแซ่บครับ
บ่มี ครับผมไอ้สำนักงานนี้ไม่มีใครว่าลดน้ำหนักนะครับมีแต่อ้วนเป็นหาครับผม สวยนี่ครับผม
นี่ใครผอมใครผอมมีคนครับ
เทียวเล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงพี่สบายดีเนาะ
สบายดีครับ
เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม สบายดีเหมือนเดิม แต่อยู่คิมเริ่มจะไม่สบายละ
เอาอยู่คิมเริ่มไม่สบายหรอเอาอีกแล้ว
ว่ามันอะไรนะอะไรนะ
ทำไมทำไมพี่
ผมมีผมมียาพาราไม่มียาพารานะ
คิมจะพาหลวงแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยมันเป็นยังสั่นมันเป็นยังสั่น
ย แมนคือเขาบอกบ่อยๆคิม
บอกว่าบ่แม่นครับบ่แม่นครับ
อ๋อ
ครับบ่แม่นยังไรครับ
เดี๋ยวผมมาถามโจทย์ถามมันเลยแมนแม่นบ่พี่เอาเลย
แม่นอยู่
โอ้
แน่ไอ้วางสั้น
โอ้ย
ว้าวเชฟกวางมาเองครับวันนี้เชฟตลาดภูนี่แก้ว
พี่กวางตลาดภูนะครับผมฉายานะครับ
เชฟกวางตลาดภูครับผม ฉายาเขา
ไป
โอ้ มามามาจะกินข้าวแล้วครับผม
มาเลยครับเด้อ
เขาบ่มีนึกกีแนวเขา
กินข้าวน้ำกันครับผม
พี่เล่ไม่มีที่กี่ที่เขาเลย
เนี่ย
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
เนื้อหนังไม่มีเลยเนาะ
เหมือนเดิม
อ่า
บ่ได้โอ้โหบ่ได้มาบ่ได้สั่งหนังเลย
อะไรนะ
จีหนังหนังงัว
หนังวัวหนังกระบือนะนู่นบ้านเจ้าอ๋อยมี
เฮ้ย
มาครับกินข้าวกันครับ
บ้าน
ตอนเช้า
บ้านบ้านพี่กวางเอื้อนเขาเจ้าปะ
ข้าวเจ้าครับ
วันนี้เขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเขาสวยเหมือนกันเนาะ
ใช่เหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันเนาะ
ก็เรียก แต่ว่าผมเรียกผมเรียกข้าวสวยครับ
อ๋อครับ
เขาเศร้าเขาเศร้า
ฮะ
เขาเศร้าได้ดิเขาสวยใส่
โอ้สวัสดีครับยายไปเห็นแรงเนาะ อ๋อครับผมมาได้กินข้าวน้ำกัน ครับ
แต่เพิ่มปลาที่ผมไปทิ้งนี่
ทักทายเอฟ
ครับเ
ซี ครับไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่า
เอฟซีกินข้าวด้วยกันครับ
ข้าวข้าว
มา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 ครับผม
วันนี้
แค่แค่นี้
กินข้าวกินข้าว
วันนี้ก็อาหารสบายๆง่ายๆครับ
อาหารสบายสบาย
แค่นี้เป็นแค่ประวัติศาสตร์นี่ทุกเหตุการณ์จะอยู่บนแค่นี้ทั้งหมด
เฮ้ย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  อันนี้เดี๋ยวเมียงบุบบ่เนี่ยนี่ <laughs> บ่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
เอาพรนครสวรรค์
เด้อ
มีทุกอย่างแล้ว
นี่ครับ
ให้กินข้าว
อารมณ์เสีย
หม้อหม้อในตำนานนี่ครับไป
ทำกับข้าว
เฮ้ย
หม้อในตำนานครับ
เฮ้ยพี่
ถามมวย
นี่ครับอย่างนี้ครับ
โอ้พี่กวางอย่าไปจุดชนวนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพิจารณาส่วนตัวนะคุณพิจารณาส่วนตัว
ผมมามาวะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ผมกำลังปิดไก่อยู่ นะครับ
อะไรนะ
มากินข้าวพี่
มามา
ชอบจริงชอบจริง
ครับผม อ่า เอฟ ซี มากินของน้ำกันได้ครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
อันนี้เราต้องมีแขกรับเชิญพอมันมาเนี่ยแขกรับเชิญเฮามันมาเนี่ย
คือยังไง
ไม่ครับพี่แข็งมาก
โอ้
จานสวย
แมงวันมันเหรอ วันวันไปเกี่ยวเข่าไว้มัน
ฮะ
วันไปเกี่ยวเข่าไว้
ลักลักเขาลักเขา
โอ้เวลาเข่ามึง
เขาพี่เออ
สองรถสองรถ
นี่กำลังจะไปขายครับ
ปากแล้วกำลังเสียใส่ถุงไปขายครับ
โอ้ยเนาะ
จ้างฮอดรถเกี่ยวมา
แต่ละคน
ช่วงนี้
ลักดิ
รายได้ไม่มีแล้วเลย ช่วงนี้
รักเขาหรือวะไอ้ชี้มือสองเห็นเอาไปสองสอบสามสอบแม่นไว้
เงินบอก
แมนครับ
เอาไปยัง
ไปขายครับผม
ไม่วันเอาไปให้ใกล้แม่นตัวนี้
อ๋อไปขายครับถ้าเขาลูกพี่ครับไปขาย
เอาไปแต่ตีสามบอกขายเสร็จแล้วก็มานอนหน้าห้องเรา
ขายขายไปเลยขายเดี๋ยวมานอนครับผม ส่วนเก่าครับส่วนเก่า
นอนหน้าห้องนั่นหรอ
นี่พี่กวางตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
โอ้สบายดีครับ
สบายดีเนาะ
เอาเรื่องไปตักเอาข้าว
ครับผม
แต่ไม่สบายเพราะเพราะคนนี้แหละครับ
เจ้า
พอใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทัวร์ลงพี่คิมอีกพี่เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเต็มที่
แซวแซวกันเล่นๆครับผมแซวกันเล่น
ยังไงครับจะไปคิดจะไปคิดยังไงครับเราร่วมหัวมวนกันครับไม่มียังไงหรอก
สนุกสนานครับ ครับพี่เขานิสัยดีครับ อยู่กับผมเขาก็ ใช้ได้อยู่ครับ
ๆอ๋อใช้ได้อยู่เนาะ
เอ๊ะใครอยู่กับใคร
ไม่ใช่ใครครับ
ใช้ไม่ได้มากกว่าว่า
ใครอยู่ใครเนี่ย
ไปใช้ไปไหนไม่ค่อยอยากไป
เออนั่นเพียวเลย
ได้ได้มาได้มาได้
เพียวเลย
พระเอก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 แล้ว
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ใช้ไปทำอะไรไม่ไปสักอย่าง
ใช้ไม่ได้
ไม่เอาผมไม่เอา
ไม่เหรอมาพี่
ใช้ใช้ไปซื้อน้ำก็ไม่ไป ไปซื้อเหล้า
ใช้
ใช้ทำงานยังไงนะ
ไปอยู่ ไปซื้อเหล้าไปอยู่
ซื้อเราไปเหรอพี่
หาทุ่มเมื่อคืนยังหาซื้ออยู่
ห้าทุ่มมันยังไป
เมื่อคืนแขกมา เอฟ ซี มาคืน เอฟ ซี มาครับไม่มีอะไรมาก
เออ
ไอ้
มาพี่
จังใดเขาก็ต้องซื้อให้ได้ที่เพิ่นว่า
ครับ
อืมเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เอ้าพี่กรมเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาพี่กำลัง
มาคืน
เอาให้ได้เอาให้ได้
อืมเอาไปได้เลย
อยู่ข้อไก่
ไม่ได้จะกลับบ้านนะ
เรียกแล้วเดี๋ยวเข้ามา มามามาครับผม
ไก่บ้านหน่อย
ป้าเดี๋ยวชิมเดี๋ยวสุดยอดไปแบบนี้เลยบ่อย
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย โอ้พูด
นี่ครับ
พูดพอหน่อย
ชีวิตมีรสชาติ
อื
ชีวิตจะได้มีรสชาติครับ
ม
เป็นคนมีอนาคตครับ
ครับผม
อืม
โรคไตโรคไม่โรคไตก็โรคเบาหวานครับ
โอ้เป็นคนมีอนาคตเหรอพี่
คนมีอนาคตครับผม
คนมีอนาคตครับ
โอ้โหแก้วนะ
ไม่โรคไตก็โรคเบาหวานนะครับ อนาคต อนาคตที่เลือกได้ครับเลือกเป็นเบาหวานความดันก็เอาเลย
เป็นไงพี่โอเล่แซ่บบ่
อืมครับครับครับ
แซ่บเนาะแซ่บคือเก่า ป้าดอืมไม่ได้นะ
ทุกความขยับไหม
มาทายมาทายตอนเล่า
ครับครับ
เล่าเห็ดไอ้ บ่ทันนะครับผม ว่าสิมาลอยทายสูตรเล่าลงช่องอยู่นะครับผม เอฟ ซี ถามหาหลายหลายนะครับ อยากเห็นวิธีการเฮ็ดของพี่กวางนะครับผม
แซ่บ
เดี๋ยววันไหนเราทำผัดไทยเนาะพี่เนาะ
ได้ได้ได้
โอเค เดี๋ยวเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเนาะ
ได้
ครับผม
ตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบเลยครับ
ครับ ตั้งแต่เตรียมวัต
ลองหาวัตถุดิบให้เจอก่อนนะครับ
วัตถุดิบเลยเนาะ
วัตถุดิบต้องหาให้เจอก่อนครับที่นี่ผมลองหาหลายเที่ยวแล้วหาไม่เจอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตลาดเลยพี่เดี๋ยววันไหนก่อน
เต้าหู้เต้าหู้กุ้งแห้งกุ้ยช่ายเนี่ยหายากมาก
มีมดตลาด
หาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตลาดเนาะ
เพราะผมหา ดัน
จะได้บอกสูตร เอฟ ซี ด้วยนะพี่เนาะเผื่อเป็นวิทยาทานเนาะ
ได้ครับได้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 
ให้ เอฟซีเขาเผื่อไปทำกินที่บ้านนะครับ
สูตรผมไม่ห่วงครับ ได้เดี๋ยวผัดจานต่อจานเลยครับเพราะว่าผัดไทยต้องผัดจานต่อจาน ผัดทีเดียวไม่ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
มา
ปะกินข้าวน้ำกัน
กินข้าว
มามามา
ครับพ่อแม่น้องปะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมปะเดี๋ยวของที่อยากกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันได้คลิปนะครับผมจะ
ครับผม
จานเขาแล้วไงพอดนะครับไปคลิปนะครับ
วันนี้เขาเต็มขึ้นครับผม
โอ้ย
เอฟ ซี มาครับเมื่อคืน เอฟ ซี มา
อื
วันนี้เขา
ม
กิน
เขา
อืม
บ่กินเนาะกินอย่างอื่นเนาะ
กินชาบูกินชาบู
ปะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละครับ
ครับผม
โอ
อยากให้หลาย้เป็นพวกเรียนยาหลายมันเป็น
เออ
มันหลอนมันหลอน
พวกยา
ผลประกอบการนะครับผมช่วงท้ายเขาก็เบิดหมอนะครับผม
หลอนยาไอ้ ยาไอ้หลอน
แสบว่าแสบมันก็หลดเนาะ โอ้ยมันพุ่งกลางเลยไอ้มันเนาะ
คนมันเล่นน่ะทรง
แจ๋วแจ๋ว
โอ้แสบไปเลย
มันแล้ว มันไม่ใช่คนดีแล้วหรอก
ไปไหนสวม
เล่นสนุกเก่งอะไรเก่งมันคนเที่ยวคนกินเล่น
ปลาเสียโอ้อิ่มอิ่มไรครับแซ่บ ไม่ได้ใส่เสียไม่ได้ใส่เสีย
มันไม่ได้
โอ้แสบแสบแสบไปเลยครับ
เบิดหมอเบิดหมอ
เขาก็เบิดหมอนี่ก็เบิดหมอโอ้
นัดหมอ
สุดยอดเลยครับ
ไปคือรถหุ่นไปหลังยังรถจน
ไก่เพียงไก่สีว่าก็เด้ต้องลดหุ่นไว้ที่
แมน เดี๋ยวต่อไปจะมีเพลงของกรมกระแบนเนาะใช่
เพียงไงยังกับ
ครับทีมงานแข่งมาอะไรอีก
เพลงหยังซื้อเพลง
นักวิจัยแอลกอฮอล์
<laughs>
เพราะว่ามีห้องอัดแล้วครับข้างล่างนี่เป็นห้องสตูดิโอ
นะครับ
พระเอกเรียกพระเอกแพ้คนนี้
นี่
พระเอกแพ้
ฮะ
พระเอกแพ้พระเอก
ยัง
ไม่เดี๋ยวมี
โอ้ยแม่ พระเอกเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ยเหมาะเหมาะสมแล้วเจ้าแล้วเนี่ย
ไม่
ผมน้ำดื่ม
เหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้ว
น้ำดื่มพี่มาเปอร์เซ็นต์ตาผลไม้ครับผม
ไม่เดี๋ยวเพลงเพลงคิมมีครับผมแต่งเพลงให้คิมอยู่เพลง
เพลงอะไร
ชื่อเพลงไอ้
ไม่
ยายอ๋อยไม่ให้เซ็น
ไม่ใช่อ๋อยเน้นครับ
โอ้ ยาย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 อ๋อยไม่ให้เซ็นหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแต่งอยู่นะเพลงนี้นะ ไม่อ๋อยไม่เซ็นนะครับ
โอ้
ไม่ยายอ๋อยไม่ให้เซ็น
ไปตามด้วยไปตามด้วย
ย นะ
ครับครับซิงเกิลต่อไปนะครับครับ
ที่เกิดไป
ลูกพี่ไล่ออก
ลูกพี่อะไรวะ
โอ้ยเราอะไรเราอะไร แล้วบอก
ลาไอ้เพลงเพลง
โอเคครับผม
เราวันนี้เลยวันนี้เลย
ต่อไปนะเพลงเพลงต่อไปลาแล้วทุ่งนา
โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะอบอุ่นนี่ครับสวัสดีครับไอมอน
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โยเล่สวัสดีครับกรมสวัสดีครับ
ครับ เสียงลูกพี่ไล่ออกกับไปนี้
เออ